สวัสดีครับทุกคนครับ โอ้ อากาศถ่ายเทแหมมาอยู่ข้างนอกแล้วเราก็เปลี่ยนตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ เอามาชาโดเข้าทีมไปแล้วอ่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราขอไปขุด พี ซี ของเรากลับคืนมาก่อนละกันนะครับผม โอเค ขุดเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็เดินทางกันต่อดีกว่าครับทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้เออเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับวันที่สาม เข้าสู่วันที่สามสิบเจ็ดแล้วกันนะ เออ ก็มันก็ตอนกลางคืนแล้วอ่ะ เออ ก็เข้าสู่วันที่สามสิบเจ็ดแล้วกันนะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะตามล่าหาเพชร เม็ดสุดท้าย ให้ได้เลยทุกคนครับ <laughs> คือเราติดค้างเพชรเม็ดสุดท้ายมาตั้งนานแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้นะผมว่าอ๋อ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 โอ้ยทำไมมามาโผล่อะไรอย่างเงี้ย ปกติไม่เห็นโผล่แบบนี้นี่นา เอ๊ะ ปกติไม่เห็นโผล่อย่างงี้ เออ ปกติมันจะโผล่ดีๆ แม่วันนี้ทำไมมันเป็นงี้วะเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลองดำน้ำหาเพชรกันดูนะผมว่าเราจะได้เจอเหมืองลึกหรือไม่นะผมนะ ถ้าเราเจอเหมืองลึกนะผม เราก็มีโอกาสที่เราจะได้เจอเพชรใต้น้ำเนี่ยผมนะซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะได้เจอเพชรหรือไม่นะ เพราะว่าปกติแล้วไอ้เหมืองใต้น้ำเหมืองใต้ทะเลอะไรอย่างเงี้ย มักจะมีเพชรเยอะนะครับผมนะ ซึ่งตรงนี้น่าจะไม่มีว่ะ เออ น่าจะไม่มีนะครับผมทุกคนครับ น่าจะมีแค่เหล็กแล้วก็ลาพิสต่างๆนานา ฮึบ มาแล้ว โอเค ไหนดูซิว่าเป็นเหมืองลึกหรือเปล่า ขออย่างเดียวคืออย่าเจอจุดที่มันมีวอร์เดนเกิดอีกเลยนะ เออขอร้องอย่างเดียวเลย สิ่งที่เราขอร้องนั้นอย่ามีเลยนะทุกคน ก็หวังว่าจะไม่มีนะครับผมนะ ไม่มีแล้วแหละ เออ คงพอแล้วล่ะนะ ที่เดียวก็พอแล้ว เออ ฮึบ มาแล้ว ที่นี่เหมืองใหญ่อะเปล่า อู้ ใหญ่อยู่นะ เป็นไง ขอตรวจก่อน ตรวจเช็ค ตรวจเช็ค เออ น่าจะไม่มีนะ <laughs> ไม่มีแหละ เออ อู้ ตรงนู้นมีเหมือง โอ้ อะไรน่ะ ตรงนั้นน่ะ เฮ้ย ตรงนี้ผมว่าตรงเนี้ยมันมีเหมืองใหญ่แน่ๆเลยว่ะ เออ ผมว่ามีใหญ่แน่ๆเลยตรงนั้นน่ะ โอ้โห มีเต็มไปหมดเลยนะผมนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูละกันเผื่อเราจะได้เจอเพชรสักเม็ด หรือไม่ก็หลายๆเม็ดเลยก็ได้นะ เออ เราก็ไม่ได้ข้องใจอะไรสักเท่าไหร่ อุ้ย เกือบตกแน่ ฮึบ มาแล้วเพชรจ๋า พี่มาแล้วจ้า เพชรอยู่ไหนล่ะ ขยับมาหาพี่ มามะอยู่ไหนนะ เพชร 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 เม็ดสุดท้ายแล้วเนี่ย เราต้องการเพชรเม็ดสุดท้าย เพราะว่าก่อนหน้านี้เราไปเจอเจอกับวอร์เดนก่อน เราก็เลยขอ ละทิ้งจุดตรงนั้นไปแล้วกันนะ <laughs> เรามาหาเพชรกันที่นี่กันดีกว่า รู้สึกปลอดภัยกว่าเยอะเลย คือถ้าเราเจอเพชรเม็ดสุดท้ายเนี่ย เราก็สามารถที่จะทำ อี เอ็กซ์ พี Share ได้แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะแชร์ อี เอ็กซ์ พี ให้แก่คนอื่นได้แล้วเนี่ย เออ แค่ติดแค่ว่าเราไม่เจอเพชรเท่านั้นเองอ่ะ มันไปไหนหมดวะ ฮะ หรือจะเชื่อนะที่แบบเราไม่เจออะไรแบบเนี้ย เออ แค่เม็ดสุดท้ายอ่ะ ทำไมเพชรเม็ดสุดท้ายนี่มันหายากจังเลยอ่ะ โอ้ อ้าว เราเจอกรงกรง spawn skeleton อีกแล้วว่ะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปัก torch ก่อน อืม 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 เออ เออ ได้เพชรไหม ไม่มีเพชรเลย โอเค เอาไอ้นี่มา โอ้โห มันไม่มีเพชรเลยว่ะ ขนาดในนี้ก็ยังไม่มีว่ะ อืม อยากได้เพชรจังเลย อ้าว แล้วทำไมมันมาอยู่อะไรตรงนี้วะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย <laughs> โอ้ my god มันโคตรจะดีเลยว่ะ เฮ้ย คือแบบว่าเราเดินตรงมาเราก็เจอเลยอ่ะ โอ้โห เฮ้ย แปลกเหมือนกันนะ <laughs> เราเจอกรง spawn แต่เราไม่เจอเพชรอ่ะ เออ โอ้โห นี่เราดวงดีหรือดวงซวยวะเนี่ย ฮะ เจอกรง spawn skeleton แต่ไม่เจอเพชรนะ อืม ทุกคนว่าดวงดีหรือดวงซวยฮะ <laughs> หรือว่าทั้งดีและก็ซวย <laughs> ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันดู เออ ว่าทุกคนคิดกันอย่างไร ขอร้องล่ะ เม็ดสุดท้ายอ่ะ เออ เฮ้ย ไอ้เจอแล้ว โอ้โห โอ้โห ในที่สุดเราก็เจอเพชรแล้วทุกคนครับ อือหือ อืม ได้มาห้า โอ้โห สามเม็ดเลย โอ้โห เยี่ยมยอดเลยครับผม นั่นแหละ สิ่งนี้แหละ เออ ในที่สุด โอ้โห กว่าจะได้เจอ ลงมาขนาดนี้ โอ้โห แม่ ในที่สุดเราก็ได้เจอแล้วครับผมทุกคนครับ โอเคครับ เราได้กลับไปทำ อี เอ็กซ์ พี Share กันแล้วทุกคน โอ้โห ในที่สุดครับ เราใช้เวลาในการทำตั้ง ห้า วันเลยนะ ในการหาเพชรเนี่ย เออ <laughs> ทำเป็นเล่นไปนี่เราทำมา ห้า วันเลยเนี่ยในการหาเพชร โอ้โห โอเคครับ ในที่สุดเราก็เข้าสู่วันที่ สามสิบเจ็ด แล้ว เพราะว่าตอนนี้มันก็ sunrise แล้ว เออ ใกล้แล้วอะ ใกล้แล้ว ใกล้จะเช้าแล้วแหละ เออ แล้วผมนะ เราก็เข้าสู่วันที่ สามสิบเจ็ด แล้ว ใน อี พี นี้ก็น่าจะเป็น อี พี ที่ สามสิบเจ็ด เนาะ เออ หรือเปล่าวะ เออแหละ เออ อี พี ที่ สามสิบเจ็ด แล้วครับนะ อืม น่าจะไม่มีแล้วล่ะเพชรอะ เออ เพราะว่าเราก็ไม่เห็นนะ ว่ามันจะมีเพชรเลยสักเม็ดหนึ่งอะแถวเนี้ย ไม่ ไม่น่ามีหรอกมั้ง หรือว่าเราพลาด เออ เราอาจจะพลาดหรือเปล่า แบบไม่ได้มองอะไรอย่างงี้เปล่า เออ อาจจะพลาดก็ได้มั้ง อาจจะตาถั่วเพราะมองไม่เห็นอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องแบบลง texture pack ที่แบบว่าเพชรเรืองแสงหรือไม่ก็แร่เรืองแสงอะไรอย่างเงี้ยเออน่าสนใจเหมือนกันนะไอ้ texture pack ที่แบบว่าทำให้แร่มันเรืองแสงอ่ะเออแบบให้เป็นกรอบแบบว่าเออตรงเนี้ยคือแร่อะไรอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะได้หาแร่ง่ายกว่าเดิมอ่ะนะ ก็นั่นแหละครับมันเป็น texture pack ที่น่าสนใจเลยทีเดียวเชียว เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ตาถั่วที่สุดแล้วอืมตั้งแต่ที่เราเล่น Minecraft มาเนี่ยคือแบบเราหาอะไรแทบจะไม่ค่อยเจอเลยอ่ะอืมเดี๋ยวผมนะตั้งแต่ อี พี ก่อนแล้วที่แบบหา copper หาทองแดงอ่ะทุกคน ทองแดงเราเคยชี้แล้วด้วยนะ แต่เราไม่ได้สนใจ <laughs> เราไม่ได้สนใจมันเลยอ่ะทุกคน โอ้ ได้หินไฟเพิ่มมาด้วยนะ โอเคครับ ก็ถือว่าเป็นการสำรวจที่แห่งนี้ไปด้วยแล้วกันนะ เออ ว่ามันมีเพชรอีกหรือเปล่า มันมันถึงเวลาละ ที่เรา จะได้ทำ อี เอฟ พี Share นะครับผม โอ้ ในที่สุด โอ้โอ โอ้โหตกใจหมดเลย แม่ ให้ตายเถอะ เราเผลอกดผิดไปทุบที่อื่น เกือบไปครับทุกคนครับแม่ โอ้โห เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าตรงแถวๆบริเวณแถวๆนี้จะมีกรง spawn นะ เออ แถวๆเนี้ย เออ ประมาณเนี้ยทุกคน มันจะมีกรง spawn นะ เพราะว่าผมเห็นใน minimap อ่ะ อืม ว่าเหมือนมันจะมีนะกรง spawn เอ๊ะ มันจะไม่มีเพชรอีกแล้วเหรอวะฮะ ขออีกสักหน่อยหนึ่งได้ไหมอ่ะ เออ แบบมาก็คุ้ม แบบขุดแล้วก็ได้อะไรไปเยอะแยะอะไรเงี้ย ได้เปล่า ตรงนี้คืออะไรอ่ะ sunstone หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองขุดดูดีกว่าครับทุกคนครับ คิดว่าน่าจะเป็น sunstone นะ เออ น่าจะเป็น sunstone เออขุดดู นั่นไง sunstone จริงด้วยครับทุกคน โอเคครับผม แล้วก็ตรงนี้มีบ่อลาวาที่อันตราย ระวัง เดินไปแล้วก็ตาย แล้วก็สิ้นสุดการเดินทาง โอ้โห มันเหมืองใหญ่นะ แต่ทำไมเราไม่เจอเพชรเลยวะ <laughs> หรือว่าเราตาถั่ววะนะฮะทุกคน เรา เรา มองไม่เห็นเหรอ <laughs> ฮะ เออ อาจจะมีน้องๆแบบมองเห็นกันเยอะมากเลยนะ แบบว่า เอ้ย นั่นไงพี่ ทำไมพี่ไม่ ไม่ไปขุด โอ้ ทำไมพี่ไม่ขุด นี่ไง อ่า เออ ได้มากี่เม็ด โอ้ ได้มาอีกสามเม็ดว่ะ เยี่ยม สวยเลยครับพี่ โอ้โห แม่ได้เพิ่มมาด้วย เออ เพิ่มมาอย่างเยอะเลยอะ ทำไมเราไม่เจอ เออโอ้โห เจออีก โอ้ เยี่ยมเลยโอ้ยแม่ดีจริงๆ อืม ได้มาเพิ่มอีกเม็ดนึง เม็ดเดียว โอ้โห แล้วทีนี้แล้วมา แม่ตอนแรกไม่มา ไม่หาไม่เจอเลย เดี๋ยวเราขอ save ไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะ ว่ามันเป็นถ้ำที่แบบโคตรจะใหญ่เลยอะดูดิ คือแบบมีโอกาสได้เจอเพชรอีกมากเลยเนี่ยนะ โอเคครับ เราขอ save ไว้ก่อนแล้ว cave อ่ะ แล้วก็สีเหลืองแล้วกัน อืม โอเคไปเรากลับบ้านกันดีกว่าครับทุกคนครับ ได้เวลาในการทำ เอ่อ อี เอ็กซ์ พี Share แล้วล่ะ เออ มา เอ่อ ของ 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 เก็บ เก็บไป อ่ะ เอ๊ะ อันนี้เอาไปเผาสิ เอ่อ เผาเลย โอเค แล้วก็เผาเหล็กด้วย อ่า เผาไป โอเคครับ แล้วก็ทำ อี เอ็กซ์ พี Share ซึ่ง อี เอ็กซ์ พี Share เดี๋ยวนะ ผมขอหาดูก่อน อี เอ็กซ์ พี Share เราต้องใช้ lapis สองอัน หมวกทอง เอ้ย หมวกเพชร เอ๊ะ Goldstone เอ่อ เอ่อ เราต้องไปตะลุย Nether โอเคครับ ไป ในที่สุด ไอ้นี่มันก็มีประโยชน์แล้วทุกคน อ่า นี่ไง เราใช้ อ้าว ไม่ถึง อึ๊บ อึ๊บ อ่ะ เราใช้นี่ขุดเป็นบล็อกมาเลย อ่า ง่ายดาย โอ้โห อ่ะ เอาตกแล้ว โอเค เอาแค่นี้ก็ได้ ไป โอเคครับ silk touch ตรงนี้ก็เก็บไว้ใช้เอาไว้อนาคตเผื่อไว้ใช้อะไรแล้วกันนะ craft มาเลย เอ่อ prismarine อยู่ไหน เอ่อ prismarine อันนี้อยู่นี่ อ่าฮะ แล้วก็ต้องการ เอ่อ เหล็กสองอัน เหล็กสองอัน แล้วก็ lapis เปล่าวะ เอ้ย ไม่สิ หมวก หมวก โอเค ต้องการหมวก อ่า หมวกเพชร อ่าฮะ craft ได้แล้ว โอ้โห ในที่สุดเราก็ได้มี อี เอ็กซ์ พี Share สักที โอ้โห กว่าจะได้ เฮ้ย เอ่อ Lucky Egg มีไหม โอ้ มีว่ะ เฮ้ย มี Lucky Egg แต่ craft ไม่ได้ว่ะ โอ้ น่าเสียดาย โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ เอ่อ ของใส่โปเกมอนนี่มันมีอะไร craft ได้บ้างวะ ไอไอ rare candy นี่ craft ได้นะ อืม ซึ่งเราจะต้องใช้ เอ่อ lapis มหาศาลเลยอ่ะทุกคนครับ เราต้องใช้ lapis แบบเยอะมากๆเลย แล้วก็ไอ้นี่ด้วย โอ้โห Master Ball Master Ball ก็ต้องใช้ เอ่อ แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ ฮะ คืออะไรอ่ะทุกคน ไม่ ไม่รู้เหมือนกัน ไอเนี่ย เอาไป craft อะไรได้บ้าง Recovery Compass แล้วก็ Beast Ball เหรอหุ้ย มี Beast Ball ด้วย โอ้โห เราน่าจะเก็บไว้ว่า Echo Shard อ่ะโธ่เราไม่ได้เก็บไว้ทุกคน โอ้ตายแล้ว <laughs> เราไม่ได้เก็บ Echo Shard ไว้ โอ้โห เราไปเดินทางเก็บเลเวลให้กบไหมเออ เดี๋ยวเราขอเรียน skill ให้กบก่อนละกันนะทุกคนนะ มันจะได้มี skill ดีๆใช้อ่ะ โอเค ประมาณนี้ละกันนะ เออ Water Shuriken แล้วก็ เอ่อ อะไรต่อมีอะไร เอาประมาณนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวเราทำการ เอ่อ จัดเรียงโปเกมอนใหม่แป๊บหนึ่งนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเอา พี ซี ออกมาก่อน แล้วก็ทำการย้ายโปเกมอนซะ เอาเลเวลน้อยๆลงมา เอ อ เอามาชาโดเราจริงๆเราก็อยากเก็บเวลให้มาชาโดนะเนี่ย อืม แต่เราเอาเวลกบก่อนละกัน มันจะได้เลเวลเท่าๆกันนะครับผมนะ นี่เลย อ่า พอเราใส่แล้วเดี๋ยวเราจะทำการลองทดลองในการตีดูนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะเก็บเวลให้มาชาโดก่อนละกันนะ เราจะได้มีตัวเลเวลเยอะๆ แบบเยอะมากๆ เออ เราจะได้มีหลายๆตัว โอเค เดี๋ยวเราทำการ warp ไปที่อื่นเลยละกันนะ อันนี้ปิดไป เออเรา warp ไปที่จุดที่เราไปไกลที่สุด ไม่ใช่อันนี้แน่ๆ เออ <laughs> นี่ อ่า เรามาตรงนี้ อ่า นี่คือการเดินทางต่อไปของเรานะครับผมนะ นั่นก็คือการเดินข้ามภูเขาน้ำแข็งตรงเนี้ย อืม จริงๆเราก็อยากจะใช้เครื่องบินนะ แต่เครื่องบินมันบังคับยากยากเลยอะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราขอเอาขนมปังออกมาก่อนจากที่เราตุนเอาไว้ โอ้โห คือแบบเราตุนไว้เยอะมากอะเออ เรา โอ้โห เดี๋ยวนะ เราน่าจะเก็บของว่ะ โอเค งั้นไหนๆก็ไหนๆแล้ว อ่ะ เก็บไปให้หมดเลย อืม เก็บนี่ไปด้วย เก็บไป เก็บไป เออ โอเค แล้วก็ที่เหลือเอาไว้กับตัวเราเนี่ยแหละ โอเคครับ ไป เราเดินทางกันดีกว่า อืม ก็หวังว่าจะมีตัวอะไรเกิดที่มัน เอ่อ ดีกว่านี้นะ เฮ้ย บอนซอง โอ้โห ร่างนี้ซะด้วย ร่างแบบร่างอัปเกรดแล้ว โอเคครับผม งั้นไหนๆก็ไหนๆละ เอ่อ เอากาเบียสมา ต่อสู้กันสักหน่อยดิ นี่แน่ โอเคครับ ได้อยู่ อ่า ตีได้อยู่ อืม จัดต่อเลย เอ้าไม่โดน นี่ไง ฟาดต่อ ไม่รอแล้วนะ ฟาดต่อครับ ทุกคนครับ เอ๊ะ อะไรอะ skill อะไรวะ เออ ฟาดต่อ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โอเค มันยังไม่ตาย โอเคครับ จับเลย บอนซอง ต้องเป็นของเรา อ่า ดูดมันเข้ามา ติดซะ ติด ติด เออ ดีมาก บอลเดียว เท่านั้น แม่ เยี่ยมสุดๆไปเลย โอ้โห สี่สิบแปด มาเลย เออ ฮ่า jump kick โอ้โห เกือบตายแต่ไม่ตาย Shadow Snake ไป เลือดเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วแกก็ตายตายไปซะ เป็นไงได้ อี เอ็กซ์ พี ไหมอ่า ได้ อี เอ็กซ์ พี ครับผม นี่เห็นไหม อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี Share เราทำงานครับ ดีมากเลย โอเค ที่นี่มีอะไรบ้างเนี่ย เอ๊ะ ตรงนี้คืออะไร สนอม แล้วก็น่าจะตรงนู้นก็น่าจะสนอมหรือเปล่า อ่ะ เป็นนกฟ้า โอเคครับ เราเดินข้ามตรงนี้ไปกันดีกว่าครับทุกคนครับ โอ้โอ้ ถ่าน ขอเก็บมาก่อน โอ้ เลเวลสามสิบแล้ว เราเอาไว้อัปเกรดอะไรดีล่ะ ก็น่าจะต้องเป็นที่ขุดนะครับผมนะ เออ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีที่ขุดดีๆเลย ถ้าเราเจอเพชรหรือเจออะไรอีกเราก็ ถ้าเรามีโชคลาภเราก็จะได้เพชรยิ่งกว่านี้ไง เออ ก็นั่นแหละครับ ในมันเป็นเรื่องในอนาคตถ้าเราได้โชคลาภอะนะ อะไรตรงนั้นอะ น่าจะเป็นเถาวัลย์เรืองแสงแล้วมั้งครับ โอ้ เราเจอตัวที่เก็บเลเวลชั้นดีครับผมนะทุกคนครับ นี่เลย ตัวนี้เลยเก็บเลเวลแบบดีที่สุดมากๆ บอกเลย ไอ้กวางตัวเนี้ยคือตัวที่เก็บเวลดีที่สุดแล้วครับทุกคนครับ Sucker Punch ไปเลย โอ้โห เป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะ แรงใช่ไหมอ่ะ อู้มันก็ตีแรงเหมือนกันนะ เออไม่ไม่ไม่เราไม่ได้จะจับ เออ Sucker Punch ต่ออีกสักรอบหนึ่งเรียบร้อย ตายแล้วก็ level up ซะโอ้ยกบของเราเลเวลสี่สิบเลยครับทุกคนครับ แม่เยี่ยมสุดๆครับ บอกเลยว่าเป็นตัวโปเกมอนที่ให้เลเวลค่อนข้างแบบหนักมากๆเลยอ่ะ เออไอตัวเนี้ย โอ้โหผมชอบมากเลยไอกวางไอกวางขาวเนี่ย คือเป็นตัวที่ให้เลเวลแบบ จัดหนักจัดเต็มปะ โอ้อุ้ยตกใจหมดเลย โอ้โห คือมันให้ อี เอ็กซ์ พี แบบโคตรป๋าเลยอ่ะ เออ แบบเยอะมากอ่ะ เยอะสุดๆอ่ะ บอกเลยครับผมทุกคนครับ เป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้ว ถ้าเราเจอกวางเนี่ยเราควรที่จะตีเดี๋ยวผมนะ ห้ามพลาดเด็ดขาด บอกเลย โอเคครับปลาเรา โอ้โห มันเป็นภูเขาที่แบบ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย ภูเขาสูงแบบนี้อ่ะทุกคน เออ งั้นไหนๆก็ อืม โอ้ เกือบตกแน่ โอเค ไม่เป็นไรครับ งั้นเราก็เดินเดินเลาะๆไป เออ ลองเดินเดินเลาะๆไปครับทุกคนครับ ไม่ ไม่ ไม่เป็นไรหรอก เออ โอเค ก็อย่างน้อยเราก็ยังปลอดภัยอ่ะ อืม ฮึบ ขึ้นน้ำไป เราว่ายน้ำได้แล้วก็สบายชิวแล้ว เออ ว่ายน้ำไป ว่ายน้ำขึ้นไป ว่ายน้ำเป็นปลาแซลมอนไป เออ ฮึบ ช่า มาแล้ว โอเค ดูซิว่าเราจะได้เจออะไรไหมกับที่แห่งนี้ เออเอออืม โอเคครับ โอ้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 โอเค ตกใจหมดเลย แหมนึกว่าลืมเปลี่ยนรองเท้า โอ้ย เสียงอะไรวะ เสียงใครจมที่แห่งนี้ เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆ อ๋อ นี่ไง ไอตัว เอ่อ ลูกอะไรสักอย่าง เออ ลูก ลูกต้น ต้นสนน่ะ เออ สีเขียวๆว่าเมื่อกี้ตายไปแล้ว <laughs> มันตายไปแล้ว ไอ้นี่ก็น่าจะนกนั่นไง ตายไปซะแกน่ะ ไม่มีใครต้องการหรอกนะ ตายไปซะ <laughs> โอเคครับผม ตอนนี้ก็เริ่มจะเช้าแล้วนะครับผมนะ เข้าสู่วันที่ สามสิบแปด แล้วทุกคนครับ อื้อหือ ค่อนข้างเร็วมากๆเลย โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมซีรีส์นี้กันนะครับผมนะ ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยละกันนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมนะ แล้วก็ดูคลิปให้จบด้วยละกันนะครับผม โอเคครับ เอาไว้เจอกันใน อี พี หน้าละกันเนาะ เออ อี พี นี้ก็เช้าแล้ว เออ แล้วก็ทำ อี เอ็กซ์ พี Share เสร็จแล้ว แล้วก็ได้มา Shadow มาด้วย ใน อี พี ก่อน เออ ก็ ก็ถือว่า Happy Ending ครับทุกคนครับ ไม่มีอะไรทำให้เราได้จากไปนะครับผม เพราะว่าเราเปิดโหมด Peaceful ไว้ <laughs> คืออย่างน้อยคือขอไม่ตายกับ Warden ก็พออ่ะ เออ นะ ขอแค่เปิด Peaceful กับ Warden เท่านั้นน่ะ แต่ถ้ารอบต่อไปเราก็จะไม่ ไม่ ไม่เปิดแล้วนะครับผมนะ ขอแค่รอบก่อนหน้านี้พอ คือจริงๆรอบก่อนหน้านี้มันก็แจ็คพอตไปเจอไอ้มาชาโดด้วยอ่ะนะ เออ ถือว่าโชคดีมากๆเลย โอ้โห แล้วคืออะไรอ่ะ อื้อหือ เป็นแบบนี้หมดเลยเหรอ โอ้ตายละ <laughs> ตรงนู้นรู้สึกว่าจะมีเรือด้วยนะ เออ ซึ่งเราต้องเดินทางไปนู่นเลยอ่ะ ทางทางกลับทางนู้นเลยทุกคนครับ เออ โอเคครับ ไว้เจอกันใน อี พี หน้าละกันนะ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมนะ บ๊ายบายครับผม